อ่ามาดูมุมนี้ดิ มุมสูงตรงนี้มันชอบเจอช็อกเกอร์ท่านผู้ชม ช็อกเกอร์ชอบเข้ามา ช็อกเกอร์ชอบเข้ามา อันนี้จะได้ ปลาอย่างอื่นไหม มีปลานิล หนึ่งตัว <laughs> ได้ปลานิลมาหนึ่งตัว
ยังดีไม่แห้ว
ยังดียังดีได้ปลานิลมาตัวหนึ่งท่านผู้ชม
โอ้โหยังดีอยู่เนี่ยฮะ รุ่นศตวรรษนี่ยังดีลึกๆนี่
อ่า ได้หินนำโชคมาอีกหนึ่ง ก้อน
กินน้ำโชค
เฮ้ยตัวสวย
เออ
ยังยังสดใสอยู่เลย
ได้กี่สักร้อยตัวพอแล้วนะไม่ต้องปลาหยกไม่ใหญ่หรอก
เออ
เอาเป็นร้อยนะ
เอาเป็นร้อยเลย เอาเป็นร้อย
ทำแดดเดียวไงแผลเต็ม
เออ ดูโฉมหน้าปลาใหญ่
แผลให้เต็มหน้าบ้านเลย เฮ้ย เกือบแล้วนี่ปิ้นแล้วหลุดแล้ว
โอ้ยพี่วางไหนพี่วาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางแห เออ
เนี่ย ส่วนมากจะเป็นเงี้ยปึ๊ดหลุดเลย
เออใช่ใช่
ไม่ว่าตัวใหญ่นี่ตัวเล็กก็ตัวเล็กก็จะไปถ้าถ้าตัวใหญ่ไปแล้ว
อืม
พอมันทำนิ่ง
ตัวใหญ่เนอะ
พอมันสะบัดปึ๊ดไปเลย
อืมก็ยิ่งมี
ถ้าเป็นตัวใหญ่จับอย่างนี้เรียบร้อยไม่ได้กิน
แย่ง
เรื่องกัดวุ่งเลยนะ นะตัวไม่เล็กนะ
ใช่
น้ำบาน